เขยลาวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้อยู่ที่บ้านโพนเจริญนะครับ รู้สึกว่าโพนเจริญเปลี่ยนไป เดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศยามแลง แล้วก็เห็นพี่น้องนะครับ คอมเมนต์มาว่าพาไปหาสาวเปิ้ลอีกแน่นะครับ พาไปหาแม่ค้าจีเอ็นอีกแน่ว่าซั่น เดี๋ยวไปแลกเงินซะก่อนนะครับ ไปแลกเงินแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปหาสาวเปิ้ลครับพี่น้องครับ บริการแลกเงิน โอ้ เงินเบิดครับ มาแลกเงินก่อน เดี๋ยวมื้อนี้ โอ้ มาถามเรทเงินนะ เอ้า สวัสดีค่ะ
สบายดี
คนสวยของเราวันนี้ แลกเงินได้เรทมื้อนี้เท่าไหร่
มื้อนี้ 505
แลกสักพันน่ะ บ่มีเงินใช้
เงินไปกินเบียร์บ่
นี่นะครับ เฮามีเงินบาท เฮาสามารถมาแลกได้เลย เรทมื้อนี้ก็คือ 1,000 บาทต่อ 505,000 บาทเนาะ พี่น้องจำตัวตึงได้ไหมครับนี่ ตัวตึงงานดองเลยครับนี่ คนเต้นนี่ ขอบใจเด้อ นี่มีเงิน 1,000 บาท เงินบ่พอใช้นะครับ พอเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นตลาดอะ
เปลี่ยนเป็นเงินกีบ มันจะได้ใช้ง่ายๆ นะครับ ขอบคุณ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ขอบใจ บรรยากาศตอนแลงอยู่ที่บ้านโพนเจริญ เมืองปากกระดิ่ง แขวงบริคำไซ สปป.ลาว พี่น้องเห็นอิหยังเปลี่ยนแปลงบ่ครับ นี่คือไฟโซลาร์เซลล์ ไฟจรของเฮาติดแล้ว ยามค่ำคืนก็สิสว่างไสวแล้วครับ สำหรับบ้านโพนเจริญเฮาครับ นี่ก็ตลาดสดคือเก่า หน้าตลาดคือเก่านะ มื้อนี้ผมอยู่ที่นี่แหละครับ ร้านจีเอ็นสาวเปิ้ลนะครับ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าพาไปหาสาวเปิ้ลอีกจักรอบแน่ว่าซั่น มื้อนี้ก็สิพามากินจีเอ็นของสาวเปิ้ลอีกคือเก่า โอ้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีผู้ซอยจ้ะ นี่ สบายดี เอ้า บ่แม่นสาวเปิ้ลตัวนี้
บ่ สาวเปิ้ลอยู่ใน
สาวเปิ้ลอยู่ในเนาะ ครับ เจ้าละสาวอิหยังซั่นเจ้า <laughs> ป้าบ่ เอื้อย เอื้อย เอื้อยเราบ่
ข้อยเป็นเอื้อยไผ่ได้
เอื้อยไผ่เราเนาะ โอ้ เอื้อยไผ่เรานะครับนี่ เอื้อยไผ่สาวเปิ้ล จีเอ็น เมนูของสาวเปิ้ลที่นำเสนอ หอม หอม หอมแล้ว หอมแล้ว เอาจัก 10 ไม้หน่อยเด้อ
โอเค กินอยู่นี่บ่
โดย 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 กินอยู่นี่ นี่ครับ ไอ้ไผ่เพิ่นกำลังปิ้ง สาวเปิ้ลมันรับโทรศัพท์อยู่ข้างในอยู่ โอ้ มื้อนี้สาวน้อยเฮากะขายเลขตัวนี้ สบายดีสาวน้อย สบายดี ขายเลขละ มื้อนี้เลขออกเนาะ มื้อนี้เนาะ ขายเลขแล้วครับ มานั่งขายเลข ก็จะนั่งขายเลข ข้างนอกก็จะนั่งขายเลข หารายได้เสริมนะครับ เลขออกมาเนี่ย เห็นเจ้าของแล้ววะ เห็นเจ้าของยัง เห็นเจ้าของในคลิปยัง เห็นแล้วเนาะ <laughs> สบายดีสาวเปิ้ล
สบายดี
เห็นเจ้าของแล้ววะ อ่านคอมเมนต์ยัง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
พี่น้องบอกว่าพามาหาสาวเปิ้ลอีกแน่ว่าซั่นนะครับ มื้อนี้ก็พามาหาน้องเปิ้ลนะครับ น้องเปิ้ลกำลังปิ้งเอ็น จีเอ็นคือเก่า
อ้ายเพิ่นใจดี อ้ายเพิ่นมารีวิวให้ ขอบใจเด้อ
มีลูกค้ามาหาเราอ่ะ
มีแล้ว
มีลูกค้าคนไทยมาแวะอยู่อ่ะ
บ่มีใด
ยังบ่มีเนาะ
แม่น
แสดงว่าพี่น้องเพิ่นยังบ่ได้ไกลมา
<laughs>
ไกลมาก็เดี๋ยวสิมาแวะเอง ไปเที่ยวไสสงกรานต์
อยู่นี่เลย บ่ได้ไปไสเลย ขายของ
บ่ได้เล่นน้ำเลย
บ่
อ้ายก็บ่ได้เล่นน้ำเลยสงกรานต์
เพราะเขาบ่ให้สาดน้ำไง ก็เลยบ่พากันเล่น
โอ้ เอาเป็นหยังคือบ่ให้สาด
ตำรวจเขาบ่ให้เล่น
โอ้
เขาให้เล่นแต่ว่าในบริเวณ
เฮือน
ในบ้านเจ้าของ แม่น อ๋อ ห้ามสาดใส่คนที่ขับรถไปรถมา
โอ้ นี่คือสาวเปิ้ลนะครับ ตามคำขอผมก็พามาหาแล้ว สาวเปิ้ล
ขอบคุณเด้อ ฝากติดตามไอ้นี่เด้อ
<laughs> เอา พรีเซนต์ของเจ้าของแม่ พรีเซนต์จีเอ็นแม่
สบายดีเด้อ ฮ้านจีเอ็นติดกับถนนหมายเลข 13 ใต้เด้อ ไปก๋ายมาแว่เด้อ
เอาไปไกลมา มาแว่เด้อนี่ นี่ครับ หน้าตาจีเอ็นกำลังหอมเลย นี่ติดกับทางหลวงหมายเลข 13 เลยครับนี่ ติดกับทางใหญ่เลย สิบไม้กินนี่
กินนี่บ่
กินนี่ กินนี่
เพิ่นกินนี่ เดี๋ยวจัด
อ๋อ เอาให้เพิ่นเมือบ้านก่อนสั่น
ค่ะ
ขายดีนะครับ จีเอ็นสาวเปิ้ล เอาพี่น้องไกลไปไกลมา มาอุดหนุนสาวเปิ้ลกันได้ครับ ติดถนนทางหลวงหมายเลข 13 อะไรยังบ่มีลูกค้าคนไทยมา
ยัง
มาอุดหนุนเลย
เพิ่นอาจจะยังติดสงกรานต์อยู่
แม่นๆ
หลังสงกรานต์เรียนเชิญเด้อ
จีเอ็น
มื้อนี้อยู่สองคนมื้อนี้
อ๋อ อยู่สองคนเนาะ เอ้ย ไผเนาะ
เอ้ยไผ
บรรยากาศยามตอนแลงนะครับ ตอนนี้ตะเว็นตกดินแล้ว นี่ บ้านโพนเจริญเฮา ตอนนี้มีไฟจรแล้วครับ เป็นโซลาร์เซลล์ โอ้ แสงสว่างแล้วครับ ตอนนี้จ่างป่างแล้วตอนนี้ ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ตอนนี้สาวเปิ้ลก็ขายดีนะครับ ขายดีเลย ลูกค้าเขาเต็มเลยนะครับ สำหรับ GN สาวเปิ้ล บ่พอขายว่าซั่น บอกว่าบ่พอขายเลยครับ โอ้ หมดแล้วบ่เปิ้ล โอ้ บ่คู่กันเลยเนาะ
บ่พอ บ่พอลูกค้าเลย
GN แซ่บ GN แซ่บ GN แซ่บเลยบ่พอลูกค้า
แม่น
ขายดี ขายดี
มื้ออื่นเด้อ
เอายังให้อ้ายอยู่บ่เนี่ย ยังให้อ้ายอยู่บ่
ยังเอา เดี๋ยวให้อ้ายชุดหนึ่งเนาะ
อ่ะ ได้ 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 โอเค โอเค แต่ว่าตัวนี้อ้ายสิเอาใส่ถุงตัวนี้
โอเค โอเค
โอ้ ขายดีนะครับ GN สาวเปิ้ลเนี่ยบ่พอขายเลย นี่ลูกค้าเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้เลยนะครับเนี่ย เพิ่นบ่ได้ เพิ่นได้ มือใหม่ มือใหม่ ขายดี GN แซ่บเนาะ แม่ค้าก็งามนี่แหละ ก็เลยขายดีครับ
ขอบคุณเด้อ
เอาปิ้งเลย
ปิ้งตั้งแต่มา บ่ได้หยุดเลย
บ่ได้หยุดเลยเนาะ เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ขายดี ขายดีละ สู้ๆ สู้ๆ เมื่อย เมื่อยก็อย่าเมื่อยเอาเงินเนาะ เป็นแต่เมื่อยนำอยู่ เมื่อยเอาเงินเนี่ย
แม่น
บรรยากาศในมื้อแลง ตะเว็นตกดินเรียบร้อย นี่แสงสว่างของเฮากะ สำหรับบ้านโพนเจริญเฮา อ๋อ ซื้อกลับบ้านพร้อม บ่พอขายเลย ขอบใจเด้อ น้องเปิ้ล
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ข้างหน้า
โดย
พี่น้องบอกว่ามาหาน้องเปิ้ลเนี่ย มาหาสาวเปิ้ลเนี่ย ก็เลยพาพี่น้องมาหาละ
โดย
บ่พอขายเลย
ติดตามเพิ่นเด้อ
โอเค โอเค มื้อหน้าก็เฮ็ดหลายๆ นะแม่ ยังพอขายลูกค้า ขายดี โดย ขายดี ขายดี
เดี๋ยวสิเฮ็ดหลายๆ
อ่ะ เฮงๆ รวยๆ เฮงๆ รวยๆ
จ้า ขอบคุณเด้อ สวัสดีจ้า
โอเค กลับแล้ว สบายดี